บงหวานที่อายุประมาณเราปลูกมาได้ประมาณสัก แปดถึงสิบ เดือน เราก็จะต้องเริ่มทำการแต่งกิ่งสางกอนะครับ ทีนี้ขั้นแรกนี้เราจะแต่งกิ่งสางกอนี่ให้เรามองมองต้นที่ว่าซื้อมาครั้งแรกออกก่อนนะครับ เราจะตัดต้นที่ซื้อมาครั้งแรกออกก่อน แล้วก็ อ่าลำเล็กๆที่เกิดก่อนตอนตอนที่ว่าเขาเกิดใหม่ๆเขาจะเล็กก่อนนะครับ แล้วเขาถึงจะใหญ่ ทีนี้เราก็จะตัด อ่าตัดลำเล็กๆแล้วก็ต้นแรกที่ซื้อมาก่อน อุปกรณ์นี้อาจจะใช้เลื่อยก็ได้นะครับ หรือว่าใช้มีดพร้าแล้วแต่จะถนัด
เอาเจเลยดีกว่า
อ่านี่นะครับ
มันผ้าบนนั้นอ่ะ
มันแคบนะ
เออมันแคบ
ก็อาจจะใช้เลื่อย เลื่อยที่เป็นเลื่อยตัดกิ่งไม้สดครับ พยายามตัดให้ชิดให้ชิดดินมากที่สุดนะครับ มันจะได้ไม่ไม่ไม่แตกขึ้นมาเยอะ แขนงจะได้ไม่แตกเยอะ เนี่ยเป็นกิ่งเล็กๆแบบนี้ เนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ยเราออกก่อน ทำให้ต้นเขาโล่ง เล็กๆไม่ต้องเสียดาย เอาออกให้หมดเลยนะ
ตัวนี้ก็
อ่า
ตัวนี้เสียแล้ว
ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะ ต้นหนึ่ง อ่าเรียบร้อย ทีนี้ พอแต่งกิ่งเสร็จแล้วเราก็ใช้มีดพร้านะครับ พอดีวันนี้ไม่ได้เอามีดพร้ามา แล้วก็แต่งแขนงด้านล่างประมาณสักสามสี่ข้อนับนับจากบนลงไปสามสี่ข้อเราก็แต่งให้โล่ง การแต่งพยายามแต่งแต่งจากบนลงล่างแล้วก็สลับล่างขึ้นบนบ้าง มันจะได้ไม่ฉีกนะครับ พยายามให้กิ่งฉีกน้อยที่สุด นี่นะครับอาจารย์ บางทีก็สับล่างบ้าง เอาบนลงล่างเอา สลับไปสลับมา ระวังมือเนาะ ใช้พยายามใช้มือเดียว ถ้าถ้าเราแต่งแล้วมันเหลือเหลือไว้นะครับมัน มันจะทำให้ อ่ามันจะทำให้กิ่งเขาแตกขึ้นมาใหม่พยายามแต่งให้ออกให้หมด แล้วก็ถ้าเปลือกนี้มันฉีกอย่างเงี้ยมันจะทำให้ต้นไม่แข็งแรงก็พยายามอย่าให้เปลือกฉีกเยอะ นะครับ เราก็ดูว่าตรงไหนที่รก ก็พยายามแต่งให้หมด บางทีมันก็ไม่ค่อยถนัดนะ ถ้ามันชิดเกินไป อ่า ถ้ากิ่งที่มันแก่เนี่ยมันจะแข็งหน่อย แต่ว่าถ้าถ้าเขากำลังขึ้นมาแบบอย่างเงี้ย มันยังหนุ่มอยู่เนี่ย ให้เราแต่งทิ้งไปเลยมันจะง่าย มันจะง่ายกว่าเราแต่งกิ่งแข็ง ช่วงนี้ถ้าเราเจอหนุ่มๆอ่อนๆเราก็ทำไปเลยนะครับ มันก็จะง่ายกว่า ถ้าถ้าอย่างนี้ก็เหมือนกันเนี่ยยังอ่อนอยู่นะ เราทำไปเลย ก็คือเราอย่าไปเสียดายเนาะ ถ้ามันแก่อย่างเงี้ยมันจะแต่งยาก นี่ครับ ลองลองดูนะครับ ที่เหลือ เดี๋ยวให้ แต่ง แต่มีดของผมมันไม่ถนัดเนาะต้องไว้มีดของทางสวน เราก็พยายามใช้มือเดียวเนาะ มันจะได้ไม่โดนอีกมือ ไม่ต้องเข้าไป ถ้าโคนเขาโล่งอย่างนี้แล้ว หนูมันก็จะไม่มากวน เพราะว่าไผ่บงหวานนี่ศัตรูเขาก็จะเป็นหนูอย่างเดียว มันไม่เหมือนพ้า ถนัด ใช้ได้ครับ ประมาณนี้นะครับ
มีข้อเนาะ
ครับเอาข้อเท่าเท่าที่ว่าให้คนมันดูโล่งก็ใช้ได้ละ แต่ตอนตอนหน้าฝนที่ว่าหน่อมันกำลังขึ้นแบบนี้มันจะอ่อนเดี๋ยวเราจะทำง่าย ต่อไปถ้า ถ้าดูแลเรื่อยๆมันก็จะไม่มีกิ่งแขนงรกละ เราแต่งตอนมันอ่อนไปเลย ระวังมือครับ
ถ้าทำเป็นประจำนี่ก็
มันจะ
มันมันจะ
มัน
ถ้าทำทุกวันนะเนาะ
อ่า มันจะชิน
ครับ
มันจะถนัดจะชิน <laughs> ใช่ใช่จะไม่รก
แล้วก็แล้วก็มันก็จะไม่รกนะครับเนาะ